คนที่ฟังผมอยู่เนี่ยจะมีธุรกิจเป็นสิบล้านร้อยล้านหรือพันล้าน ทำธุรกิจออนไลน์เงินล้านต้องมีสิ่งนี้ครับเวลาที่คุณทำธุรกิจออนไลน์หลายคนบอกว่าเราต้องมีเว็บไซต์ใหญ่ๆเราจะต้องมีสต็อกเยอะๆเพื่อจะได้ขายของในปริมาณเยอะๆไม่จำเป็นเสมอไปครับจริงๆธุรกิจออนไลน์มันมีหลายแบบครับมันมีธุรกิจออนไลน์ที่เราสามารถขายสินค้าแบบจับต้องได้กับสินค้าที่จับต้องไม่ได้หรือบางครั้งเป็นแค่การบริการก็ได้ครับเป็นที่ปรึกษาแบบนี้ก็ได้เขาเรียก consulting นะครับดังนั้นผมอยากจะบอกว่าเวลาคุณทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยอย่างแรกคือคุณต้องมีความสุขกับมันก่อนเพราะว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าคุณเข้ามาอยู่ในออนไลน์แล้วคุณไม่มีความสุขอย่างเช่นเนี่ยผมนั่งอยู่ที่พูลวิลล่าที่หนึ่งก็นั่งจุ่มน้ำนะครับคุยงานกับทีมงานผ่านแชทหรือใช้มือถือนะครับดังนั้นไหนๆคุณจะทำธุรกิจออนไลน์คุณออกแบบมาเลยครับว่าคุณสามารถทำที่ใดบนโลกใบนี้ก็ได้ขอให้คุณมีมือถือกับต่อสัญญาณเน็ตได้นะครับอันที่สองนะครับเวลาคุณทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนะครับคุณต้องคิดสเกลใหญ่ไปเลยครับทำไมคุณไหนๆคุณก็อยู่ในออนไลน์แล้วคุณจะขายให้คนไทยอย่างเดียวทำไมคุณก็ขายให้คนทั่วโลกเลยคนไทยที่อยู่ที่ไหนก็ได้คุณก็คิดไปเลยว่าคุณจะทำยังไงดีที่คุณจะสามารถทำธุรกิจนะครับผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์แล้วขายให้กับคนทั่วโลกได้ไม่จำเป็นต้องมี product เดียวก็ได้ครับมีหลาย product ก็ได้ถ้ามีต้นทุนน้อยก็เริ่มจาก product ที่ไม่มีต้นทุนก่อนอย่างเช่นการเป็นที่ปรึกษาหรือว่าการทำงานทางอินเทอร์เน็ตอย่างเช่นผมมีทีมงานนะครับเป็นทีมตัดต่อเนี่ยมีมูลค่าเดือนหนึ่งก็เป็นหลักแสนบาทนะครับแสนบาทต่อเดือนนะแสนบาทต่อเดือนโดยที่เขายังเป็นเด็กที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบด้วยซ้ำนะแต่เขาสามารถสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนได้โดยการที่เขาทำอะไรเกี่ยวกับคนสมัยใหม่เช่นการตัดต่อภาพการตัดต่อวิดีโอ การทำภาพเอฟเฟกต์ต่างๆคุณเห็นไหมครับว่ามันก็เป็นออนไลน์ส่งให้ใครทั่วโลกก็ได้ครับคุณจะได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่มีเรามีต้นทุนต่ำเราก็สามารถทำธุรกิจนะเป็นแสนหรือเป็นล้านต่อปีได้สบายๆครับอันที่สามคือมันต้องเข้ากับความชอบของคุณด้วยถ้าคุณบอกว่าคุณอยากทำออนไลน์เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำกันแต่คุณไม่ได้ชอบมันไม่ได้ชอบอยู่ในมือถือคุณชอบไปอยู่ในออฟฟิศนะครับดังนั้นแสดงว่าการทำธุรกิจออนไลน์ของคุณเนี่ยคุณก็ต้องคิดแล้วว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมกับคุณคุณก็หาคนอื่นมาทำแทนสำคัญตรงนี้ครับธุรกิจออนไลน์มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องทำเองก็ได้แบบผมหรือแบบทีมงานที่ทำเองอย่างน้อยคุณจะต้องหาคนอื่นที่เก่งออนไลน์มาทำแทนคุณก็ได้แล้วคุณอยากจะทำงานออฟไลน์แล้วให้อีกทีมงานหนึ่งทำงานออนไลน์แบบนี้ก็ได้ครับธุรกิจคุณไม่ว่าคนที่ฟังผมอยู่เนี่ยจะมีธุรกิจเป็นสิบล้านร้อยล้านหรือพันล้านยังไงคุณก็ต้องมาอยู่ในออนไลน์ครับเพราะในปัจจุบันนี้นะครับยิ่งตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คุณสังเกตเห็นอยู่นะครับมีบางช่วงที่เราต้องอยู่ที่บ้านเขาให้ประชาชนอยู่ที่บ้านไม่ให้เดินทางไปไหนไม่ให้เดินทางข้ามจังหวัดแบบนี้ถ้าคุณไม่มีออนไลน์ผมบอกคุณตายเลยคุณทำงานแต่ออฟไลน์ไม่ได้คุณต้องมีออนไลน์ครับดังนั้นออนไลน์สำคัญมากเริ่มต้นเลยครับง่ายๆเปิด Facebook ก็ถือว่าเป็นออนไลน์แล้วครับไม่มีต้นทุนเปิด YouTube ก็ไม่มีต้นทุนเปิด ไอ จี ไอ จี ที วี TikTok ไม่มีต้นทุนนะครับสำหรับคนที่เปิดไม่เป็นเลยอยากเรียนรู้ก็ผมมีคอร์สคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่า สอนเปิดเพจ Facebook YouTube ไอ จี TikTok คุณก็เข้าไปครับ แล้วได้เรียนรู้เลยว่า การที่เราสามารถเปิดเพจทำการตลาดได้เนี่ยเขาทำกันยังไงจาก beginner หรือเริ่มต้นครับ รักทุกคนนะครับ พิมพ์ ซี เอฟ หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ครับ แล้วก็คุยกับทีมงานขอราคาพิเศษได้ครับ เดี๋ยวผมไปพักผ่อนต่อก่อนครับ สวัสดีครับ